สวัสดีครับดีเดช่องดีเด Channel นะครับผมอ่าวันนี้นะครับผมอันนี้พินเราได้รับมาประมาณ สองสาม วันแล้วเนาะครับผมอ่ะพี่ตองนกพึ่งเอามาให้เนาะครับผมอ่านะครับผม
มาจับให้นะคะ อ่า
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีอีกรอบนะครับผมอ่าสำหรับพินนะครับผมอ่านะครับผมเราได้รับพินเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
อ่าอันนี้ก็เป็นพินนะครับผม ก็เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผมก็ดีใจครับผมที่เราได้รับพินนะครับผม
ค่ะ
ก็ดีใจนะครับผมสำหรับพินในครั้งนี้นะครับผม
ค่ะ
อ่าต่อไปก็จะเป็นแคนนะครับผมอ่า
ค่ะ รู้สึกยังไงคะ
ครับผมรู้สึกรู้สึกยังไงครับผม
จาก จากที่เริ่มต้นมาทำโอ
เรียบร้อย
้ เริ่มต้นทำมานะคะเนาะแล้ว
ครับผม
แล้วเราก็อ่าทำเป็นเวลากี่เดือนคะ
สองเดือนกว่าๆครับผมสองเดือนนะครับผม
ค่ะเราก็ได้รับพิน ค่ะ เราก็ได้รับพินที่เรียบร้อยนะคะเนาะ
ครับผมแมนแล้วนะครับผม
ค่ะ ค่ะ อ่า ตลกนะคะ
ครับผมไปเลยไปเลยต่อไปเลยนะครับผมก็อ่าดีใจนะครับผมที่ได้รับพินนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่คอยสนับสนุนนะครับผมช่องดีเดย์นะครับผมจนได้รับพินในครั้งนี้นะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณนะครับผมบารมีนะครับผมบารมีลุงพลป้าแตนนะครับผมที่ให้อ่าเราได้มาทำยูทูบเบอร์นะครับผมสายลุงพลป้าแตนนะครับผมแล้วก็อ่าขอบคุณนะครับผมขอบคุณผู้ใหญ่บ้านนะครับผมพ่อผู้ใหญ่แม่ผู้ใหญ่นะครับผมทั้งกกตูมและกกกอกนะครับผมที่ให้เรามาอยู่ใต้ชายคานะครับผมร่วมกับชาวบ้านนะครับผมเนาะเราก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับผมที่ให้การต้อนรับนะครับผมให้การต้อนรับแล้วก็อย่างเกาะเพื่อนเพื่อนเพื่อนอย่างนะครับผมให้ให้การต้อนรับนะครับผมอย่างดีนะครับผมแล้วก็ได้อยู่ร่วมชายคานะครับผมชาวบ้านก็อัธยาศัยดีนะครับผมน่ารักกันทุกคนเนาะครับผมอดีเดย์ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับสำหรับต่อไปนะครับผมหลังจากที่เราได้รับพินเนาะครับผมเราก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับผมสมความตั้งใจนะครับผมที่มาทำยูทูบเบอร์
ค่ะ ค่ะ
ในคราวนี้นะครับผมก็เป็นประสบการณ์ชีวิตครั้งหนึ่งนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ที่เราได้มา
สัม
ร่วมนะครับผมร่วมทำยูทูบเบอร์นะครับผมแล้วก็ร่วมกิจกรรมกับพี่ๆยูทูบเบอร์นะครับผมมีพี่ๆยูทูบเบอร์หลายท่านนะครับผมเพื่อนก็ช่วยมานะครับผมช่วยในการนะครับผมให้เราได้รู้จักกับ
ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี เนาะครับผมรู้จักกับ
ค่ะ
เอฟ ซี อ่าลุงพลป้าแตนนะครับผมทุกท่านเลยเนาะครับผม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ขอให้ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนทุกท่านนะครับผมขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับผมร่ำร่ำรวยๆนะครับผมอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะครับผมความจนมันน่ากลัวนะครับผมมัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
<laughs> มันอันตรายจริงๆนะครับผมสำหรับความจนนะครับผม
<chuckles> ค่ะ
อ่ะ อีกใช่ไหมครับผม
ไม่ อ่า จบก็ได้ไม่เป็นไร
นะครับผมโอเคครับ
อ่า ก็แค่แค่บอกความรู้สึกของเราเฉย ๆ อา
ครับผมดีเดย์ก็อ่าดีใจนะครับผมดีใจที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมนะครับผม
ค่ะใช่แล้ว
มีส่วนร่วมครั้งหนึ่งชีวิตของดีเดย์นะครับผมดีเดย์ก็จะทำตามสัญญานะครับผมทำให้ดีที่สุดนะครับผมในวันต่อวันนะครับผมอ่าแล้วก็ทุกๆวันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมอ่าสำหรับพินนะครับผมเราก็จะมาดีดนะครับผมแตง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 นะครับผมอ่า
ค่ะ ค่ะ อา
เดี๋ยวเราจะเข้าไปกกอกนะครับผมวันนี้เราจะเข้าไปกกอกนะครับผมแล้วก็เข้าไปอ่านะครับผมไปสั่งกาแฟกกอกด้วยนะครับผมแล้วก็มีภารกิจอีกหลายอย่างนะครับผมอ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมดีเดย์ก็ขอขอบพระคุณทุกทุกท่านนะครับผมเนาะอ่าไม่ว่าจะเป็นนะครับผมอ่า
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี นะครับผม เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนทุกท่านนะครับผมแล้วก็ลุงพลป้าแตนนะครับผมที่มีอ่าบุญคุณนะครับผมกับครอบครัวดีเดย์นะครับผมแล้วก็พี่ๆยูทูบเบอร์นะครับผมแล้วก็ชาวบ้านกกตุมกกตอกไปกกกอกนะครับผมกกกอกทุกท่านนะครับผม
<chuckles>
ขออภัยครับผม
เปลี่ยนชื่อ
เนาะอ่าแล้วก็พ่อผู้ใหญ่บ้านแม่ผู้ใหญ่บ้านนะครับผมทั้งอ่ากกกุกกตูมนะครับผมกกตุ้มกกกอกนะครับผม
ค่ะ กกตูมกกอก
ดีเดย์ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับผมขอบพระคุณครับ
ค่ะ